สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผม กำลังจะเพาะกล้านะครับ เพาะกล้าอ้อย RK03 นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ท่อนพันธุ์ที่ผม บ่มไว้นะครับ ประมาณ 4 คืนนะ4 คืน ก็ก่อนที่จะบ่มเนี่ยก็แช่น้ำ1 คืนนะครับ แล้วก็เอาออกมาผึ่งไว้ให้แห้ง จากนั้นผมก็ใส่ถุงพลาสติกเนี่ยถุงเนี่ยแล้วก็มัดปากถุงให้แน่น เนี่ย ก็เอาอ้อยไปกองไว้ถุงพลาสติกมัดปากให้แน่นปุ๊บ4 คืนครับ ก็ไม่ให้อากาศเข้านะ ไม่ต้องแกะดู นะครับ มองผ่านเข้าไปไม่ต้องไปแกะดูเลย ก็คราวนี้ รากเขาก็จะงอกไปเนี่ยครับนี่ หาหมวกอยู่นู่น หมวกอยู่ท้ายรถเอ้ยหมวกอยู่ในรถในแคปรถ ไปหลบฝนก่อนไป หมวกก็มี เด็กๆมา ปิดเทอมครับ ปิดเทอม พามา หัดทำนั่นทำนี่ ไม่งั้นก็โตเตโตเตกัน เนี่ยผลงานเขา นี่ฮะ ผลงาน พามาหัดทำ แปลงอ้อยสีสำโรงนะครับ ประมาณ รวมพื้นที่ประมาณ เกือบ2 งานได้มั้งเกือบ2 งาน อ่ะ เพาะก็คือเพาะกล้าวิธีเพาะกล้าก็เหมือนกับอ้อยทั่วไปครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วก็วางท่อนพันธุ์ ไว้ที่พื้นดินนะครับ จากนั้นก็ เอาดินกลบๆนะฮะแล้วก็เอาเศษใบไม้เศษฟางอะไรก็ได้ นะครับ คลุมแล้วก็น้ำรด ให้มีความชื้น เหมือนมันจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ อันนี้อ้อยสุพรรณบุรี50เนี่ยแล้วก็วางท่อนพันธุ์ไป เอาดินกบๆแล้วก็เอาฟางคลุมนะครับ จากนั้นเขาก็จะงอกขึ้นมาแบบเนี้ยเห็นไหม งอกมาแบบเนี้ยช่วงนี้ฝนตกดีไม่ต้องรดน้ำเลยก็งอกขึ้นมา อันนี้เป็นสุพรรณ50นะครับ ผมจะเพาะกล้าไว้เพราะว่ามันฝนมันตกแล้วมันเป็นหน้าฝนถ้าปลูกไปแล้วเดี๋ยว ปลูกแบบท่อนพันธุ์คือน้ำท่วมตายนะครับ เพราะว่ามันตายไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ก็เลยต้องเพาะกล้าให้มันโตดีๆก่อน ค่อยไปหย่อนใส่หลุม ขุดหลุม อ่ะเดี๋ยวมาเพาะกล้าต่อ อันนี้ก็สุพรรณอันนี้เป็นหยวนเจียงหยวนเจียง อันนี้ก็ สุพรรณ อันนี้ก็ RK ที่เพาะไว้แล้วนี่ RK ส่วนนี้จะเป็นท่อนพันธุ์ที่จะมาปลูกมาเพาะวันนี้นะครับ นี่ใส่ลงไป กรึบ ก็วางเรียงไปเลยครับ ก็ให้ตาอยู่ด้านข้าง นี่ ให้ตาอยู่ด้านข้าง ง่ายๆมันเปอร์เซ็นต์ในการรอดมันค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเราเพาะกล้าแล้ว เราบ่มแล้วเนี่ย เมื่อเราบ่มแล้วเนี่ย ตาเขาจะแตกมานะครับรากพร้อมจะหาอาหารได้เต็มที่นะครับ มันมีอัตราการรอดสูงนะครับ แทบจะร้อยเลยแทบจะ 100% เลยถ้าตาไม่บอดนะ แทบจะ 100% เลยอัตราการงอกนะครับถ้าเราทำ เตรียมการเตรียมต้นพันธุ์ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งไม่ยากเลย ตัดเป็นท่อน2ข้อตา3ข้อตาก็ได้นี่ก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหม อัตราการรอดเขาสูงเพราะหน่อเขาแทงมาละรากพร้อมหาอาหารเต็มที่ แต่อันนี้ก็ อันนี้ไม่รู้จะงอกไหมอะไรอย่างเงี้ย นะอันไหนด้านๆก็อาจจะมีอันไหนที่พร้อมงอกก็มีนะครับ ก็ถัวเฉลี่ยกันไปอาจจะไม่งอกทุกตาแต่ว่า เปอร์เซ็นต์การงอก สูง สูงกว่าวิธีแบบวางท่อนพันธุ์ แบบไม่บ่มนะครับ อันนี้บ่มท่อนพันธุ์ก่อน อ้าวเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับก็ดูกันไป เอาไปทำ ตามได้นะครับไม่ ผิดไม่ถูกครับเอาไงก็ได้อ้อยมันเกิดง่ายครับอ้อยมันเกิดง่าย โดยเฉพาะอ้อยสุพรรณนี่วางไว้เฉยๆมันก็เกิดแล้วแต่ อัตราของ RK เนี่ยผมเคยแล้ว ไม่บ่มแปะท่อนพันธุ์เลยอัตราการงอก <laughs> น้อยมาก ต้องช่วยนะต้องช่วยเร่งมัน ต้องช่วยเร่งให้มัน พร้อมเจริญเติบโตก่อนนะ เดี๋ยวจะวางเป็นล็อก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 ให้มันเป็นระเบียบนะจัดการง่ายๆแล้วกัน อันนั้นสุพรรณนี่วาง มุยอุยปุยเลยปนกันสัก นี่ จากนั้นเดี๋ยวค่อยดินกบนะครับอันนี้มันทำร่องที่สอง ทำร่องที่สอง เนี่ยก็กรีดเลยครับกรีดร่อง ใช้ผานกรีดนี่ผาน ปืดไป ง่ายๆจวด กรีดแล้วปืด นี่เล็งให้มันตรงๆด้วยสายตาเอียงๆปืดๆไปขี่ไป ชักร่องครับนี่ชักร่องแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ ฟุบเรียบร้อยได้ร่องที่สองแล้วนะ เอา วางท่อนพันต่อ วางท่อนพันต่อเลย มีที่จะไม่เกิดมั่งก็ต้องมีครับต้องมีตาไหนเนี่ยมันด้านๆก็อาจจะมี โอ้เท่านี้ท่อนยาว ปอกวางก็ไป โอ้ยฝนมาแล้วเว้ย ฝนมาแล้วเว้ย เข้าร่มก่อนไป เอาได้เลย ทำไม่เสร็จนะไม่เสร็จห้ามเข้าร่มนะ <laughs> เข้าป่ายาง เข้าห่ม ภาษาอีสานเข้าห่ม ใต้ภาษาอีสานหรือภาษาใต้ พูดเหมือนสำเนียงใต้เลยอะ พวกสูเป็นคนที่ไหนอ่ะ ฮะ พวกสูเป็นคนที่ไหน คนที่ร้อยเอ็ดอยู่ที่อื่นไม่ใช่คนใช่ไหม เอาหมวกมาใส่ไปเดี๋ยว ไข่แตกเด้ไข่แตกเด้ ตากฝน ขีดร่องที่3ครับโอ้แต่มันร่องไม่ตรง วันนี้จะกินตำป่าไหมอ่ะวันนี้ ฮะ ฝนตกมันไม่แซ่บนะฝนตก กินส้มตำธรรมดาก็พอแล้วมั้ง ตำเอาเอง ที่มาของคำว่าตำป่านู่นต้องไปนู่นไกลๆนู่น ถือครกถือสากเข้าป่าไปเลย นี่เรา เป็นคนร้อยเอ็ดหรือเป็นคนใต้เนี่ย รู้อยู่สัน ไปตกแรงก็เข้าร่มก่อนไป โอ้ยลืมวันนี้ลืมซื้อโค้กมานะเดี๋ยวรอบเที่ยงเดี๋ยวเอาไปซื้อให้ วันนี้ยังไม่มีโค้กนะโฟน กินน้ำเปล่าไปก่อนในกระติกนะ ชิง อ่ะ ทำให้ดูทำให้ดู วันฝนตกครับวันฝนตก ทำให้ดู ไม่ยากครับไม่ยาก วิธีการง่ายๆเอา เสกตำป่าเป็นไหม ตำส้มตำเป็นไหม
เป็นแต่ว่าแซ่บ
เสกนะ
เป็นแต่ฝานไม่เป็น
อะไรนะเป็นปรุงเป็นแต่ฝานไม่เป็นใช่ไหม
ฝานมันสิฝานหาง
ฝานหาง หางแปลว่าอะไร หางแปลว่าไม่สวยใช่ไหม <laughs> ภาษาอีสานวันละคำ สำเนียงเหมือนคนใต้เลยเสก สำเนียงเสกเหมือนคนใต้เลย นี่ครับเด็กจะเรียนก็ไม่ได้เรียน อยู่ในวัยที่ต้องเรียนก็ไม่ได้เรียนนะครับ โรคภัย การคาดการณ์ที่ผิดพลาดนะครับตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำ เรื่องของวัคซีนนะส่งผลกระทบต่อทุกๆคนนะครับ ในประเทศ อย่าว่าแค่ในประเทศเลยต่างประเทศคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็มีผลกระทบ คนไทยในประเทศนี้ เรื่องเศรษฐกิจ อย่าไปหวังเลยครับอย่าไปหวังเลย ตอนถ้าสถานการณ์ เรื่องโลกยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ ต้อง ทรงตัวไปก่อนนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครที่มีงานประจำก็ คำว่าเบื่องานเนี่ย มันยังดีกว่าตกงานนะครับ ผมตกงานนะผม มีงานประจำทำอยู่ก็ทำไปก่อนนะครับ กอดงานประจำไว้แน่นๆอย่างน้อยก็มีรายได้ ซื้อข้าวซื้อน้ำไปณช่วงนี้นะครับ คิดตลอดเวลาครับคิด ต้องหาทำนู่นทำนี่พี่แพงตรงนี้ขายไม่ได้ต้องทำอันนั้น ช่องทางนั้นช่องทางนี้ช่องทางไหนที่มันจะทำให้เรามี รายได้เข้ามานะผมก็คิดหาทุกวิธีทางนะครับเพราะว่ามันเป็นเพราะเรามีอาชีพอิสระแล้วไง ถ้าอยู่กินเงินเดือน เหมือนเดิมผมก็เสาร์อาทิตย์ผมก็นอน ไขว่ห้างเล่นโทรศัพท์มือถือทั้งวันนะครับ ไม่ได้ต้องคิดอะไรมากมายดู YouTube เพลินๆไป แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ ถ้าเราไม่ คิด หา รายได้เข้าครอบครัวก็ นี่ครับ ลูกก็ จะกินอะไรกันใช่ไหม หนี้สิน ก็จะ มีนะถ้าเงินเราหมดเนี่ยหนี้สินเราก็จะ มีเพราะนั้นตอนนี้ ความโชคดีก็คือหนี้สินผมไม่มีแต่ว่า ตอนนี้ก็ไม่มีรายได้ที่จะเก็บได้หรอกไม่มีเหลือแล้วครับ ได้มาก็ใช้ไป ได้มาก็ใช้ไปได้มาใช้ไปไม่มีเหลือแต่มันก็ยังดีกว่าที่เรา จะเป็นหนี้เป็นสิน อ๋ออยู่ได้ไปก่อนครับเดี๋ยววัคซีน ดีๆมา วัคซีนดีๆมาไอ ฉีดกัน เปอร์เซ็นต์ให้มันได้สัก 60% ของประชากรประเทศซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากแต่ก็ มีความหวังก็ยังมีความหวังอยู่ครับ เราต้องหวัง ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ก็ต้องมีความหวังอยู่แล้ว เดี๋ยว อะไรคงจะดีขึ้นมาบ้างนะครับทนทนไปก่อน ผมบอกตัวเองเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้บอกใครเลยนะ โอ้ใครมีงานประจำทำแล้ว บริษัทยัง อยู่ได้ในยุคนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ไม่ต้องมาต้องโอ้ยเงินเดือนเยอะอะไรมากมาย ใครมีเงินเดือนตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว โอ้ยฝนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆโทรศัพท์เริ่มเปียกแล้วต้องรีบแล้ว พอดีแหละ อาจจะไม่ต้องกบฝนตกใส่เลย เสร็จแล้วก็ฟางมาคุม <laughs> อ้อย RK03 นะครับ ผมว่างอกทุกท่อนนะแต่ว่าอาจจะไม่งอกทุกตา ผมงอกทุกท่อน งอกทุกท่อนแต่อาจจะไม่งอกทุกตา อย่างน้อยมันก็ดีอะ ถ้าตีเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ของท่อนก็ผมว่านะเราจะน่าจะ 100% ที่มันจะขึ้นนะผมว่าน่าจะ 100% อันนี้ไม่แน่ใจจะงอกหรือเปล่า ขี้ลายครับ ไม่ค่อยสวยเลย โหนี่อันนี้น่าจะบอดเลยดำปีเลย
แลนหอ40ปุ่นมึง
ออกไปเนาะ ลองดู เผื่อออก
รถมาแม่งแลน
ฝนแรงแล้วฝนแรงแล้วเข้าร่มกันเร็ว ฝนปิดประตูรถให้พ่อนะ ฝนปิดประตูรถเอา กระจกขึ้นด้วยเด้อเอากุญแจเสียบฝนเลยไปทำ ฝนทำเป็น ไปเอา กุญแจเสียบแล้วกุญแจเสียบแล้วก็เอากระจกขึ้น เออนั่นแหละทับนั่นรถพ่อก่อนเอากุญแจมาให้พ่อเนี่ย เอาวางต้องรีบแล้วฝนเริ่มหนาเม็ดแล้ว รีบเลยรีบเลย โอ้16 นาทีแล้ว วางเลย งานรีบแล้ว กุญแจเหรอ กุญแจอยู่ตรงเบาะนะ
บอสแกเอาไว้ใส่ไหม
ฮะเอาไม้พ่อนี่ ใส่กระเป๋าเสื้อพ่อ
โอ้ย
พ่อกล้านี่พ่อกล้า อ้อยรักกัน03เอาใส่กระเป๋าเสื้อพ่อ้
โอ ย
เอาใส่กระเป๋าเสื้อพ่อ
โทรศัพท์พอไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้ว เอาไปเข้าร่มกันลูกไป ไป
ไปก่อนนะเที่ยงเที่ยง จังเหรอครับจังหวัดครับไปนอนอู่แล้ว
ตาย กะว่าจะได้งานหน่อยฝนมาแล้ว เด็กน้อย โอ้ยอย่างนี้วันนี้ค่าแรงก็ได้แค่20 บาทอะดิ
50 ล้านบาท
โอ้ ฝนตกแล้ว เด็กๆนะครับไม่ได้ไปเรียนก็พามาดีก็ปล่อยไปโตเต๋ พามาเล่นอยู่นายังดีกว่านะ ถ้าอยู่บ้านก็เล่นแต่เกมกัน ต้องพามาให้มาเล่นอยู่นา เด็กบ้านนอกกับเด็กในเมืองสุขภาพต่างกันนะ สุขภาพของเด็กต่างกัน เด็กที่โตมาด้วยการเล่นดินเล่นทรายกับเด็กที่เลี้ยงมาอยู่แต่กับปูนกับเบาะที่นอนอะไรอย่างเงี้ยมัน ภูมิต้านทานต่างกันเยอะ ดินมันเป็นยานะครับดินมันช่วยให้ มันมีภูมิ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ปวดเมื่อยถ้าใครอย่างเช่นมาปวดเมื่อยลองไปนอนฝังดินอยู่ฮะ ฝังดินฝังทรายมันจะดูดซับ มันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง เชื่อไหมเชื่อไหม ไปนอน แล้วก็ให้เพื่อนเอาดินฝังตัวอย่างเงี้ยฝังขาฝังอะไรอย่างเงี้ย ความปวดความเมื่อยมันจะทุเลาลง เชื่อผมไหมอ่ะ หรือไม่อย่างนั้นนอนเตียงไม้ก็ได้ อะไรที่เป็นธรรมชาติมันช่วยบำบัดนะครับ สมมุติว่าไม้สะเดาอย่างเงี้ย เตียงทำมาด้วยไม้สะเดา นอนพื้นปูนกับนอนเตียงไม้ ความปวดเมื่อย นอนปูนเนี่ยปูนมันดูดนะมันหาดูดความชื้นดูดพลังงาน จากตัวเราไปนะ แต่ถ้าเราไปนอน ไอ เตียงไม้อะเตียงไม้มันเป็นยานะครับมันช่วยทำให้เราหายปวดเมื่อยได้นะ ตอนแรกผมก็มันเป็น อะไรมันเป็น ความรู้โบราณโบราณนะครับ พ่อแม่ยายเขาพูดมาแบบนี้มันก็จริงไป นอนปูน5 ชั่วโมง ไม่สู้นอนบน เตียงไม้3 ชั่วโมง ความสดชื่นต่างกันเลยเอ้า โอเคทำอะไร20 นาทีโอ้แต่ นี่ครับ เป็นไงครับ เรียบร้อยนะอ้อย RK03 นะครับ ฝนหยุดละ นี่ครับแปลง ทักทายยาม ตอนนี้เลย 10 โมงเช้าแล้ว นี่ครับ เพาะกล้าอ้อย RK03 นะครับ เดี๋ยวจะเพาะไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆที่โตแล้วก็มี โตแล้วก็ตัดมาทำเป็นท่อน อ้อย RK03 น้ำสี ตอนนี้ที่เท่าที่ผมเคยเห็นสีน้ำอ้อยมา สีน้ำอ้อย RK สวยที่สุดแล้วนะตอนนี้นะ แต่เรื่องรสชาติ อ้อย RK ก็จะเป็น หวานนำนะหวานโด หวานพุ่งกับสุพรรณอีก ความหอมมันคนละอย่างกับสุพรรณเลยสุพรรณคือหอม กลมกล่อมหอมแบบสุพรรณน่ะแต่ RK จะเป็น นึกถึงว่าเรากินน้ำมะพร้าวอ่อนนะนั่นแหละ เหมือนเอาน้ำอ้อยผสมน้ำมะพร้าวอ่อนให้นึกอารมณ์แบบนั้นเลย ลองไปทำดูนะน้ำอ้อยผสมน้ำมะพร้าวอ่อนไอ้น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำหอม น้ำมะพร้าวอ่ะ เหมือนกินน้ำมะพร้าวเลย <laughs> คล้ายๆนะครับอ้อย RK แต่สีนี่ใช้ได้เลยสีนี่เด็ดเลยนะเรื่องของสีของน้ำอ้อย RK นะครับเอาไปทำเป็นน้ำตาลก้อนน้ำตาลอะไรผมโอเคเลย นี่ครับวิธีการเพาะกล้าเดี๋ยวผมจะเอา ดินกบบางๆแล้วก็เอาฟางไม่ใช่ฟางเอาเศษ อะไรหญ้าไม่ใช่พืชอะไรเนี่ยเศษกิ่งไม้เศษอะไรเนี่ย มาคุมไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะงอกแบบนั้นเห็นไหมนั่น ยิ่งหน้าฝนด้วยติดง่ายมีความชื้นสูง นะครับโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ